สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากนิดหน่อยเลขพารวยมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565 นิดหน่อยได้ให้เลขสูตร 3 ตัว คือเลข 5 1 4 2 ตัวให้เลข 51 41 45 และ 50 ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ